ต้นเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์เมื่อวานนี้ที่เป็นที่ พูดจากันมากมายหลังจากเกิดกรณีฆ่าปาดคอ
ค่ะ
สาวโรงงานที่ระยอง
ค่ะ
ซึ่งเราทราบกันและนำเสนอมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้มีการนำไปทำแผนนะครับทุกผู้ชมครับผมเริ่มเรื่องอย่างนี้ก็เพราะว่า มันน่ากลัวจริงๆและก็ยังต้องเป็นปริศนาต่อไปว่าในบ้านในเมืองในสังคม ยังจะมีลักษณะอย่างนี้แทรกอยู่ที่จุดไหนอย่างไรหรือไม่ประการใด ทุกผู้ชมครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่มีการนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ และเช้าวันนี้ จะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังกับศาลนะครับ
ค่ะ
ตามขั้นตอนกระบวนการของกฎหมาย เหตุการณ์อย่างที่ผมบอกกับท่านผู้ชมนะครับผมเริ่มอย่างนี้ก่อนก็คือ คนร้ายอายุ 50 ปีนะครับชื่อนายอุดรเกณฑ์มาหรือแอะ ซึ่งก่อเหตุฆ่าปาดคอน้องสาวโรงงานคนหนึ่งที่ระยองอายุเพียง 23 ปี วันนั้น น้องคนนี้มาเอามอเตอร์ไซค์ออกจากจุดจอดรถประจำเพื่อจะขับรถกลับบ้านพัก แถวแถวหน้าร้านอาหารอีสานริมทางบ้านบึงบ้านค่าย เมื่อกลางดึก 6 กันยายนที่ผ่านมา ชายคนนี้ เข้าไปใช้มีดปาดคอคือเข้าไปทางด้านหลัง จนกระทั่งเป็นแผลฉกรรจ์และเธอน่าจะเสียชีวิตทันที แล้วก็ยังบังอาจอำพรางศพด้วยการเอาศพเนี่ยห่อเสือไว้ แล้ว ก่อนหน้าก็คือถอดเสื้อผ้า
ค่ะ
ให้เป็นลักษณะของการเปลือย เอาเสื่อห่อศพ และเอาผ้าสแลนสีเขียวไปปิดบังอีกชั้นหนึ่งอยู่ตรงนั้นแหละ หลังก่อเหตุ อำพรางตัวด้วยการใส่ชุดขาวเหมือนผู้ปฏิบัติธรรมโกนผมให้คล้ายกับเจ้าหน้าที่ หลบหนีไปเนี่ย10 วันจนกระทั่งตำรวจจับกุมได้ เมื่อวานนี้ ภาพเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ก่อนจะไปก็ตรวจ ATK ก่อนผลเป็นลบ
ค่ะ
จากนั้นกำลังมากกว่า 70 คนคอยกันพื้นที่ จุดแรกไม่มีปัญหาครับเป็นจุดทิ้งหน้ากากอนามัยและเปลี่ยนชุดหลังก่อเหตุ เป็นบ้านร้างใกล้กับจุดเกิดเหตุประมาณ 300 เมตร แต่จุดสำคัญเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ มาถึงจุดที่เป็นจุดก่อเหตุที่เข้ามาทำร้าย สาวโรงงานคนนี้ หลังก่อเหตุครับท่านผู้ชมฮะไปขอไปฮะหลังจากทำแผนไปดูภาพก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น คือช่วงเข้าไปทำไม่มีปัญหาคนประมาณสัก 300-400 แต่ช่วงออกมาเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ถ้าเป็นมุมภาพระยะไกลอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นด้วยเหมือนกันเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นผู้ที่รู้สึกเจ็บปวดเจ็บแค้น กับการที่ชายคนนี้ มาก่อเหตุ นี่ฮะ หลังเหตุการณ์นี้ ประชาชนจำนวนหนึ่งกับตำรวจก็บาดเจ็บกันไปตามๆกันคือคนละเล็กคนละน้อย แต่ผู้ต้องหาคนนี้ก็คือนายอุดรเนี่ยปลอดภัยนะฮะ ก่อนจะไปถึงเหตุการณ์นี้น้องไบรท์
ค่ะ
จุดนี้เนี่ยเมื่อเจ้าหน้าที่นำตัวนายอุดรลงจากรถ ทันทีที่ลงมาชาวบ้านก็ตะโกนสาปแช่งด้วยความโกรธแค้น แต่ก็ยังไม่มีอะไรเพราะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปจำลองเหตุการณ์ตั้งแต่จุดที่น้องเขาจอดรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ซึ่งน้องเขาจะจอดตรงจุดนี้เป็นประจำนะคะแล้วคืนวันเกิดเหตุคือ6 กันยาเนี่ยนายอุดรเข้าไปประกบในระยะประชิดโดยที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่รู้ตัวแล้วก็มีความพยายามที่จะต่อสู้กับนายอุดรนายอุดรก็เลยเอามีดพกปาดคอ จนกระทั่งเกือบขาดน้องก็ล้มลงจมกองเลือดจากนั้นก็ลงมืออำพรางอย่างที่บอกนะคะเอาเสื่อมาห่อศพซับเลือดเอาไว้แล้วก็ลากร่างของผู้เสียชีวิตมาวางที่พื้นดินหน้าร้านมีการถอดเสื้อออกแล้วก็เอาผ้าสแลนสีเขียวมาปิดทับเอาไว้เหมือนเดิมคือถ้าเกิดคนที่ผ่านไปผ่านมาไม่ได้สังเกตเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่ามีศพอยู่ข้างใน
ไอ้หลังสแลนสีเขียวเนี่ยมีร่างอยู่
ใช่ ค่ะจากนั้นเนี่ย ทำแผนนะคะเขาก็บอกว่าพอเขาทำอย่างนั้นเสร็จก็เดินออกมาแล้วก็โยนมีดที่ใช้ในการปาดคอน้องเนี่ยขึ้นไปบนหลังคา แล้วก็ระบุว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคืนนั้นฝนมันตกหนัก ก็เลยเดินมานั่งรอฝนซาที่กระท่อมข้างๆจุดเกิดเหตุ พอฝนซาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายหนีไป เนี่ยค่ะ การ
มีบางจังหวะ นักข่าวมีโอกาสที่จะถามเนี่ยนะฮะว่าทำไปเพราะอะไรเนี่ย
อยากไหม อยากพูดอะไรไหม ไปฆ่าน้องทำไมอยากพูดไหม อยากพูดอะไรไหมครับ ไม่รู้เป็นผู้หญิง ไม่ใช่แล้วอยากจะบอกอะไรกับญาติเขาไหม ฮะ ญาติ เขาดูอยู่อยากบอกอะไรกับญาติเขาไหม
เขาอ้างว่าณเวลานี้คือไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิง
คือเข้าใจว่าเป็นผู้ชายก็ขอโทษ
ตำรวจนำตัว นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
อยากจะบอกอะไรกับญาติเขาไหม ฮะ ญาติ เขาดูอยู่
จังหวะหลังจากนั้นก็เลยเกิดเหตุชุลมุนอย่างที่ผมกับน้องไบรท์ได้นำเสนอกับท่านผู้ชมนี่แหละ
ค่ะ
เกือบ10 นาทีนะ
ใช่
เพราะคนเยอะจริงๆ
ฝุ่นตลบเลยอะค่ะก็เรียกว่าฮือประชาทัณฑ์ทั้งต่อยทั้งเตะทั้งกระชากนะคะ ตำรวจก็ต้องคอยกันเนี่ยค่ะ
ก่อนจะยุติการทำแผนในจุดอื่นทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุนี่ฝุ่นตลบกันจริงๆ หนึ่งในคนที่เข้าไป เรียกว่าทำประชาทัณฑ์กันแล้วกัน
ประชาทัณฑ์ ค่ะ
บอกว่าแค้นมาทำกับพี่ได้อย่างไร มาฆ่าทำไมพี่ผมทำอะไรผิด อย่างที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่ ขณะที่ในเวลาต่อมาครับทุกผู้ชมครับป้าของน้องที่เสียชีวิต จุดธูปดอกวินบวงวิญญาณของน้องให้รับรู้ว่าจับกุมคนร้ายได้แล้ว และนำตัวมาทำแผนแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติ แล้วก็ยืนยันนะครับว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามทีที่อ้างเนี่ย รับไม่ได้
ฟังไม่ขึ้นค่ะ
แล้วก็ต้องบอกนะฮะ ความรู้สึกของญาติก็คือขอให้ได้รับโทษสูงสุดก็คือ
ค่ะ
ประหารชีวิต
ใช่ค่ะ
ระแวกนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ หลังเกิดเหตุเนี่ย ร้านรวงที่เคยขายร้านอาหารอีสานร้านน้ำปั่นเนี่ยหยุดขายไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุ
ใช่เพราะเขาหวาดผวายังจับคนร้ายไม่ได้นะคะ
เหตุผลฟังขึ้นไหมพี่ อืมเรามองว่าเขาเป็นการแก้ตัวใช่ไหมคะ อืม
นั่นแหละฮะ ตำรวจนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2พันตำรวจเอกมานะอินพิทักษ์รักษาการผู้บังคับการภูธรระยองบอกนะครับว่า แม้จะดูเหมือนคนคล้ายวิกลจริตแต่ไม่เกี่ยวเพราะการกระทำของชายคนนี้ที่เป็นผู้ต้องหามีสติสัมปชัญญะครบถ้วนขณะก่อเหตุและขณะหลบหนี แม้จะพยายามให้การวกวนทั้งสาเหตุ บ้างก็อ้างว่าต้องการเงินจากคนเสียชีวิต บางทีก็บอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นแฟนเก่า บางครั้งก็บอกว่าลงมือก่อเหตุเพราะเข้าใจว่าคนเสียชีวิตเป็นผู้ชาย ทั้งหมดเป็นการกล่าวอ้าง แท้จริงแล้วตำรวจระบุนะครับว่าเขาเสพยาบ้ามาอย่างน้อย3 เม็ด แล้วก็มีอาการหลอนแล้วก็ก่อเหตุ ที่สำคัญ แอบซุ่มมองผู้เสียชีวิตมาแล้วเนี่ย2 วัน ก่อนจะเข้าไปก่อเหตุ พฤติการของนายอุดรหลังพ้นโทษในคดีพยายามฆ่าเมื่อปี 56ท่านผู้ชมครับ พ้นโทษออกมาก็ไปบวชที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดเลยอย่างที่เราบอกไปเมื่อวาน ศึกออกมาก็กลับมาอยู่ที่บ้านและก่อเหตุทำร้ายร่างกายแม่ แม่แท้ๆด้วยการตัดนิ้วมือของแม่เนี่ยขาดไป3 นิ้ว
ค่ะ
ส่วนพ่อเลี้ยง
ถูกแทงแล้วก็คว้านท้องจนกระทั่งต้องเย็บเป็นร้อยเข็มเลยนะคะ
ครอบครัวก็รับไม่ไหวให้ออกมา กระทั่งไปทำงานรับจ้างทั่วไป ก่อนที่โควิดจะระบาด ไปทำงานในพื้นที่กาญจนบุรีชลบุรีฉะเชิงเทรา พอโควิดระบาดตกงานก็กลับมาที่บ้านค่ายระยองซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาที่นี่
อืม
เป็นความโชคร้ายของผู้เสียชีวิตจริงๆอ้างว่าจะมาหางานทำและอาศัยกินนอนตามบ้านร้างใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ค่ะ
แล้วได้เห็นผู้ตายเอามอเตอร์ไซค์มาจอดกลางดึกดูลักษณะว่ามาแบบนี้เนี่ย2 วัน แล้วก็ก่อเหตุ นี่เรียกว่าไตร่ตรองนี่เรียกว่าวางแผน น้องไบรท์
ค่ะ
จะวิกลจริตอะไรยังไงเนี่ยไม่ใช่แน่ๆพอจับกุมตัวได้ระหว่างที่อยู่ในห้องขังก็ยังบอกกับตำรวจนะครับว่าตัวเองบวชเรียนมีวิชาอาคมแก่กล้า ตำรวจจับไม่ได้ที่ผ่านมา10 วันที่หนีได้เนี่ยเพราะวิชาอาคม
นั่งรถอะไร
นั่งรถประจำทางครับ
แท็กไปทำอะไรมา
หาเพื่อนครับ
ไม่ใช่หาเพื่อนผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ไหม
อ๋อไอ้นั่น
ฮะเรา
ทำอะไรผู้หญิงหลอนครับผม
หลอนเหรอเราหลอนแล้วเราทำอะไรเขาเราทำอะไรเขา
ผมนึกว่าผู้ชายครับ
ไม่ใช่แล้วเราทำอะไรผู้หญิงเราทำอะไรผู้หญิง
ก็
เรามีดปาดคอเขาหรือเปล่า
แทงไปครั้งเดียวครับ
แทงไปเหรอ แล้วแทงไปแล้วเขาตายไหม
ไม่รู้ครับ
อ้าวเราเห็นเลือดหรือเปล่าเราเห็นเลือดหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
เราเห็นเลือดเยอะไม่ใช่เหรอ
วิ่งหนีเลยครับผม
มีดเราไว้ที่ไหน
ก็ทิ้งบนหลังคาครับ
พอเราแทงเขาเสร็จเอามีดทิ้งแล้วเราทำไงต่อ
ก็ตกใจก็ มานี่เลยครับ
เราขี่รถเข้าไปไหม เราขี่มอไซค์ไปใช่ไหม
ครับผม
แล้วมอไซค์ไปจอดไว้ไหน
มอไซค์ก็จอดไอ้ข้างป้อมตำรวจครับไม่รู้ครับข้าแต่เมา
อ๋อแล้วเรามาแปดริ้วยังไง
ก็ ไอ้นั่งรถมาครับ
นั่งรถอะไร
นั่งรถประจำทางครับ
แท็กซี่เหรอแท็กซี่หรือเปล่าเราเช่ารถแท็กซี่มาเท่าไหร่
1,500ครับ
1,500เรามานี่เรานั่งรถโดยสารมาเหรอจากแปดริ้วเหรอ เหรอ
ผมนึกว่าผู้ชายครับมาทำร้ายผมครับผม
ล่อผู้ชาย
ครับผม
ใครล่อผู้ชาย
ผมนึกว่าผู้ชายมาทำร้ายผมครับผมเลยแทงเลยครับ
อ๋อเรานึกว่าผู้นี้เป็นผู้ชาย
ครับผม
ไม่ใช่หรอกเราบอกว่าเมียเราไม่ใช่เหรอ
แฟนเป็นแฟน
เป็นแฟนเหรอ
นี่ฮะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งวันนี้จะนำตัวไปฝากขังต่อศาล
ค่ะ
ผู้ชมครับลักษณะคดีลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะอย่างที่พยายามจะเอามานำเสนอก่อนก็เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ร่วมแสดงความคิดความเห็นด้วยนี่ส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่ง หลายท่านผมสังเกตดู จะมีความรู้สึกในทำนองว่าเดี๋ยวติดคุกไม่นานแล้วเดี๋ยวจะถูกปล่อยตัวออกมา จะเป็นความรู้สึกอย่างนั้น ในความเป็นจริงเนี่ยติดคุกจะนานหรือไม่นานก็ตามที ถ้าไม่มีโทษถึงขั้นประหารชีวิตและจะลดหลั่นกันลงมา ก็เป็นไปได้ แต่อีกทางหนึ่งเนี่ยนะฮะ ลักษณะอย่างนี้ผมได้เคยพูดคุยกับทางด้านของกระทรวงยุติธรรม ท่านก็บอกนะครับว่าลักษณะอย่างนี้คดีแบบนี้เนี่ยจะต้องเป็นคดีที่เรียกว่าคดีอุกฉกรรจ์มากๆและจะต้องมีมาตรการบางประการไม่ว่าจะเป็นการที่การลดหย่อนผ่อนโทษตามกฎเกณฑ์ก็จะไม่ค่อยได้รับ และรวมถึง ถ้ารับการปล่อยตัวออกมาในอนาคตอันใกล้หรือจะไกลก็ตามทีถ้าสมมติเพราะทั้งหมดเป็นกระบวนการยุติธรรมถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
มันจะต้องมีสัญญาณออกมาบอกกับชุมชน คือเราก็คงอยากจะเห็นว่าคดีอย่างนี้เนี่ยมันสะเทือนขวัญและเราจำกันได้ วันไหนปล่อยตัวออกมาเนี่ยต้องประกาศเลยมาแล้วนะ ออกมาแล้วนะ กฎหมายเนี่ยควบคุมตัวเอาไว้ได้แค่นั้นหรือไม่อย่างไร แต่ทั้งหมด เป็นการพูดคุยกันอย่างที่บอกไป แต่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อแต่มันน่ากลัว
น่ากลัวค่ะ
โอ้โห คือจุดที่น้องเข้ามาจอดมอเตอร์ไซค์ทุกวันเราต้องนึกภาพผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งทำงานเป็นสาวโรงงานที่ระยอง มาจอดจุดนี้ก็ยังไม่ได้เวลาค่ำมืดดึกดื่นแต่ประการใดเป็นเวลาที่มาประจำคือ ก็จะต้องไม่มีความหวาดระแวงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรใช่ไหมน้องไบร์ทไม่ใช่ที่เปลี่ยวไม่ใช่ที่ไหนเลยเอามอเตอร์ไซค์มาจอด
ค่ะ
จุดนั้น แล้วก็ถูกทำแบบนี้